ผู้ใดว่าเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวแห้งมันยากมาทางนี้สิเฮ็ดให้เบิ่งนี่มีซ้ำนี่ละง่ายคักบ่หมู่เจ้าว่าอันพวกนี้เครื่องต่างๆนี่แล้วแต่หมู่เจ้าสิหาได้เด้อนี่น้ำร้อนแล้วเดือดแล้วก็สิเอาหมูลงไปลวกซะก่อนกับกับลูกชิ้นนี่เด้อก็สิเอาหมูกับลูกชิ้นลงไปลวกซะก่อน สุกแล้วบัดทีนี้สุกแล้วสุกแล้วเด้อบัดนี้พักไว้ ก็สิเอาถั่วงอกลงลวกแหน่จักหน่อยผักนี่แล้วแต่สิหาได้ มื้อนี้ใช้เป็นถั่วงอกเอาซ้ำนี่กับพ่อเดี๋ยวมันจะไม่กรอบ ก็เอาถั่วงอกพักไว้คือกัน ชึบชึบมีเหลืองนี่เพิ่นว่าให้จุ่มน้ำล้างออกซะก่อนก่อนลวก
แป้งมันออก
นี่มื้อนี้ข่อยใส่สองก้อน มีเหลืองสองก้อน ล้างแป้งมันออกซะก่อนเพิ่นว่านั่น ก็เลยต้องใส่ถาดนี่เนาะ นี่ ล้างแป้งเส้นออกก่อน แล้วก็จังสิเอาลงลวก นี่ เอาเส้นมีเหลืองได้แล้วพี่น้องบัดนี้ นี่เส้นมีเหลือง นี่เอาได้แล้วบัดที่นี่มาซอสก๋วยเตี๋ยวแห้งสำเร็จนี่เด้ออันนี้มันเป็นรสเผ็ดเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าถ้าผู้ใดมักบ่เผ็ดก็ใส่หน่อยๆค่อยปรุงเอาแต่สำหรับค่อยนี่ค่อยชอบความฉ่ำๆนี่เห็นบ่พี่น้องดู นี่เพิ่นเฮ็ดมาให้แล้วพี่น้องบ่ต้องปรุงอีหยังเพิ่มเลยไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยแค่นี้แบบว่าแค่นี้ก็แซ่บนัว ฉ่ำๆเลยพี่น้องเอ๋ย ความฉ่ำๆ ฉ่ำๆซิมละเด้อบัดที่นี่ซิมละเด้อซิมละเด้อพี่น้องซิมละเด้อ อืม ถูกใจสายแซ่บพี่น้องบอกเลย เฮ็ดง่ายเห็นบอกเขาบอกแล้วว่าทำง่ายมากเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งที่ทำง่ายมีติดบ้านไว้ลูกหลานก็เฮ็ดได้พี่น้องเอ้ย